นี่ครับมาเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย จอยจอยตรงนี้แหละ ไม่ต้องเดินแล้ว
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้มันเป็นทางสัตว์ผ่านมึงเห็นแอ่งน้ำตรงนู้นไหมนู่นนู่นนู่นสัตว์มันจะผ่านไปกินน้ำตรงนู้น
นะ
เออมึงเชื่อกูดิ
แกรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ากูอยู่ในป่ามาเป็นสิบปี
เป็นพรานเนี่ยนะ
หลงป่า หลงเสร็จเลยทำอาชีพเป็นพรานป่า
อ๋อ
เลยรู้ทุกซอกทุกซอยว่าสัตว์เนี่ยมันจะผ่านทางไหนทางไหนทางไหนมึงอยากได้ตัวอะไรอ่ะ
หนูอยากได้ละมั่ง
แต่มั่งรูปร่างไงวะ
ละมั่งหน้าตาได้
เออ เออมึงทำเหมือน
มันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เหรอ
มีหนูอยากได้นี่ด้วยหอยหอยเม่น
หอยแม่ง
หอยเม่นมีเปล่าในป่า
เฮ้ยมันอยู่ในทะเลลูก
เอาเหรอ
ในขณะที่สองพ่อลูกกำลังปรึกษากันอยู่ ม้าทองผ่านมาทางด้านนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ฤาษี
และแล้วม้าทองก็หันไปเห็นสองพ่อลูกสองพ่อลูกก็เห็นม้าเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
โอ้ เป็นไงไอ้ตัว
หนูอยากได้ม้าทอง
เป็นไงเป็นไงกูยังไม่ทันขาดคำเลยม้ามาสักตัวแล้วเอางี้มึงทำบ่วงเลยเดี๋ยวกูวิ่งต้อนเอง
เออจริงอ่ะ
เออทำบ่วงเลยนะเร็วๆนะ
ได้ม้าแน่ครับวันนี้แต่พ่อสั่งให้ตัวลูกชายทำบ่วงดักไว้เสียงตะพ่อตะโกนร้องเรียกไอ้ตัวลูกชาย
ไอ้ตัวบอย
ไป
ไปไว้ตัวมาโว้ย
อะไรนะ
ไปไว้ตัวมาโว้ย
จะไปไหนวะน่ะ มายังไม่มาเลย
เลยเก็บบ่วงเลยครับ
เออ
คิดว่าพ่อให้ย้าย ตอนม้ามาแล้วไม่มีบ่วงก็จับไม่ได้ นี่ครับ มาหันไปเห็นไอ้จวน เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บมาดุกดิกดุกดิกดุกดิก ตาพ่อตามมาแล้วครับโอ้โหอามาไปโน่นเลย
พ่อ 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 หมาไปแล้ว เน่ผ่านหน้าหนูไปอย่างนี้เลยหนูไม่ได้จับหรอก ออกหมาไปโอ้น่ารักกินใส่ตูด
แล้วมึงเก็บบ่วงทำไม
ฮะ
มึงเก็บบ่วงทำไม
แกไปไหนอ่ะ
ไปไหนที่ไหนที่หายบอกม้ามาแล้ว โอ้โหกูประสาท
แกไปเว้ยไปเว้ยข้ารู้แกย้ายที่
ย้ายที่ไหนแล้วคุณดูวิ่งเลยไปเลยเนี่ย ไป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 
โอ้ไม่เอา
ไปไปเนี่ยกูไม่ไหวแล้ว
เอา
กูเหนื่อย
เอาแกไปดิ
มึงไปบ้างดิ
เอาแกไปดิ
กูไม่ไหวแล้ว
พ่อนะ
คนสุดท้ายก็ออกไปครับด้วยความรักลูก ตะโกนมาอีกแล้วครับ
ไอ้ตัว
ไปโวยเสียเปรียบแม่งอีกอะ
ต้นมาย้อนมาอีกเที่ยวครับจะติดกับดักหรือไม่ครับพี่น้อง มาเนี่ยเห็นแล้วไอ้ตัวดักอยู่เลยโดดข้ามไปเลยครับ แต่พ่อวิ่งตามมาติดๆครับเนี่ยไม่มองเลยครับเฮ้ยโอ้โห ไอ้จวนคิดว่ามาติดกับดักลองเรียกพ่อใหญ่ครับ โอ้โหพ่อนอนกิ้งกระโหลกโปอยู่เลย
ไอ้ตัว ไอ้ควาย อะไรของมึงเนี่ย มึงไม่อยากมาอ่ะยังไงอ่ะมึงไงยังไงแกยังไงเป็นคนดีไม่ชอบอยากเป็นม้าไง แล้วมึงไม่อยากมาอ่ะไม่มีม้าสักตัวไม่มีไงวิ่งกว่าไม่ติดไม่มีก็มีแกยังวิ่งมาติดข้างไม่ว่าแกเป็นม้า
สองรอบแล้วเนี่ย
ฮะ
สองรอบแล้วเนี่ย
ก็ใช่อะดิจะซ่อนยังไงแค่ข้าไม่เป็นม้า
ไม่ไหวแล้ว เอาเชือกมา
อะไร
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาแกไปดิ
มึงไปมาเลยกูแก่แล้ว
เออแกแก่แล้วแกไม่วิ่งออกกำลังมากมันจะได้แข็งแรงนะ
แต่กูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยแล้ว
ไม่เอาตามใจว่าไม่ได้ลูกแล้วเนี่ย
กูก็รู้ว่าลูกกูก็ตามใจกูเลยมึงก็ไปมึงไอ้กูพ่อมึงเนี่ย
อ่ะแล้วกูลูกมึงไหมเนี่ย
ก็มึงก็กูไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวอะไรแล้วไปวิ่งเลยออกกำลังมากมึงตามใจกูหน่อยนี่เนี่ย มีผู้หญิงผู้หญิงก็ตามใจ ซื้อนู่นซื้อนี่ให้ก็ดีไหม มีลูกแท้ๆเนี่ยทำไมไม่ตามใจมั่งอ่ะนี่ผู้หญิงโอ้โหขึ้นรถขึ้นรถทำไมอ่ะกูนั่งไม่ได้ไงรถ ไป ไอ้เด็กเหี้ย ชอบมีอะไรด่าชอบ
โดดมาแล้วครับ
ไอ้โจร โอ้ย เอาไอ้โจรมาเว้ย รู้แล้ว
มาทองวิ่งวกไปเวียนมาครับเพราะตาจอมเราไปต้อนมา ผลสุดท้ายก็ต้องติดครับ เมื่อติดกับดักแล้วม้ามันก็ต้องวิ่งต้องวิ่งโอ้โหถึง
จับไว้ก่อนจับไว้
มาถึงไอ้จวนกระเจิงกระเจิงไปเลยครับ โอ้โห แต่พ่ออีท่าไม่ดีครับ อ่าจับมาไว้ครับ นี่ครับเอาโอ้โห โอ้ โห อีตอนเล็กนี่ก็จับอยู่ตอนนี้จับไม่อยู่โอ้โห เนี่ยครับน้ำหนักต่างกันเยอะเวียงในท้องในไส้
เอาเอาอีกสักสิบบาทไหมพ่อ
เอาครับ
ไอ้ต้น ไอ้ต้นเอาไง ฮะ อะไรนะ
โอ้
มาตัวให้ มาตัวเลยไอ้ต้น
โอ้โหฟ้าแทบสลบเลยครับ เอารางวัลก่อนรางวัลเดี๋ยวให้มัดรางวัลใครอ่ะอ่า เอา อ๋อรางวัลให้มา ของดูของที่แขนดูด้วยนะแขนมันช้ำหรือเปล่า ขอบคุณนะครับ มอบรางวัลให้กับเด็กของเราทั้งหลาย
แม่ม้ามันใช้เงินไม่เป็นหรอกแม่ ใช้เป็น
ขอบคุณนะครับ อ่ามา
เพิ่งลุกสิยังไม่หมด
ขอบคุณนะครับ
นะ
สั่งให้ตัวลูกชายมัดตัว แล้วมัดตัวคนกับม้าติดกัน
โอ้ยเหนื่อย
ม้ามันก็ขยโยกสิครับนี่ครับ
เออ
อ่ะครับ
พ่อขี่ม้าเป็นแล้วโว้
โอ้โห
พ่อ
ครับ
ลอยหน้าหน่อย
นี่
ชมตลกน้องบังให้รางวัลนะ เพื่อเป็นเกียรติแก่ทางวัฒนภาพและคนดู ลอยหน้าหน่อยพ่อลอยหน้าหน่อย
โอ้ เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
หมดไป
ไม่ต้องลงให้หมด
เฮ้ยเห็นแต่ม้าดีดกระโหลก อันนี้ม้าดีดกระโปรง
ไอ้ชวน คันนี้มัดขามั้ง ไอ้ชวน
อะ
มัดขามั้ง
เห็นม้าดิ้นสั่งให้โจรมัดขา
ขาไหนอ่ะ
เอามึงไม่รู้จักขาไงเนี่ยขานี่เองควาย โอ้โหต้องให้ด่าทุกคำ
ไปอย่างเงี้ย
โอ้
ด้วยความซื่อ
มึงไม่รอดกูแน่ไอ้หมา
ของโจรครับ เลยมัดขาพ่อ มัดเงื่อนเสียชีวิต
มึงยิ้มอะไรมา ไอ้หมอ
แสดงว่าไอ้ม้ามันคงอยากตายแล้ว
มาแต่ยัง
เสร็จแล้ว
ไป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 
พอปล่อยมาม้ามันก็วิ่ง โอ้แล้วผูกกันใกล้ตัวเลยครับ โอ้ โอ้ โอ้ย
อยากช่วยพ่อ
เรา ไอ้โจรไม่นั่นพ่อตายแน่ครับเออ
สงสารพ่อ
เออ
จะเข้าไปช่วยพ่อ
เออ เฮ้ย เห็นท่าไม่ดีพ่อตายแน่ครับ ม้าไอ้โจรหยุดแล้วพ่อยังไม่หยุดไอ้โจรกับม้าเลยทำให้ม้าหยุดเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ไอ้มาไปมึงไปก่อน มึงมาแล้วมึงไง มาแล้วมึง
โอ้ยยังกล่าวถึงตุ๊กแกตัวมาเลย
ตุ๊กแกมาพ่อตุ๊กแกมา พ่อตุ๊กแกมา พ่อทำไร ไหนละมาไม่เจ็บ นู่น กูแก่ให้อยู่
เออเออเออ
ไอ้เทศมันจริงว่ะ แก่ดิ
เออ
กูเจ็บหัวไหมเนี่ยพ่อ
แบงค์ แบงค์แล้วกูพี่คนนี้ได้ ไอ้หน่อยเหี้ย จับตุ๊กแกไปก่อน
เออ
เจ็บหัวหมดเลยเนี่ย
มาเหี้ย
เก็บเก็บเก็บ
ไปเลย ไป
บ้าน
ไปบ้านเลย
จับม้าเหนื่อยเลยเนาะ
สั่งให้จวนครับ เอาม้าไปฆ่าที่บ้านฆ่าที่นี่ต้องแบกหนังแบกเนื้อ ม้าก็นั่งเฉยครับไม่ขยับไป ไอ้จวน เมื่อออกแรงดึงมากๆจะมีอาการ
เป็นไร
ขี้ขี้แตก
ไม่เข้าน้ำอ่ะ
โอ้
ทำไม
ร้อน พ่อมันไม่ไปอ่ะ
หาอะไรล่อมันดิ
ฮะ
หาอะไรล่อมัน
อ่ะ
สงสัยจะน้อยไปครับ
ล่อไปล่อไป
โอ้ และ